อุ๊ย ไม่เห็นนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ฮะและคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอคัดคนเข้า clan คนแรกใน clan ดมโมครับผม กฎกติกาในการเข้า clan เนี่ยนะครับต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ฮะว่าเราจะสร้างห้องมาเนี่ยนะครับคนในห้อง 48 คน ผู้อยู่รอดเพียงคนเดียวจะได้รับการพิจารณาเข้า clan ยังไม่ได้ confirm ว่าเขาจะได้เข้า clan เลยนะเขาต้องเปิดกล้องและพูดคุยกับเราก่อน สนุกเลยทีนี้ในดิสเนี่ยตอนนี้มีคนรอเข้ามากกว่าหมื่นคนเหลือจะเชื่อฮะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ดมโมคือโนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผู้เข้าแข่งขันแบบคร่าวๆอาจจะดูไม่ครบทุกคนอันนี้เป็นรูปคอมพิวเตอร์ใช่ไหมดูก่อน heroic ท่านผู้ชมอะไรกันครับเนี่ยโหดูแต่ละคน rank ฮะอันนี้ rank ไม่สูงมากนะครับโอ้โห heroic แล้วพวกมึงตายนี่มี rank bronze ด้วยนะ ซิลก็มีนะครับโอ้โห มาพร้อมแล้วเดี๋ยวดูในช่องแชทนิดนึงนะครับโอ้โหพร้อมไหมพร้อมไหมอ่ะพร้อมพิมพ์พร้อมกันหน่อยพร้อมนะโอเค เราไปดูพร้อมๆกันท่านผู้ชมสนุกแน่นอนครับเอาละ ผู้ชนะเพียงคนเดียวนะท่านผู้ชมนะทำไมผมมันดีดออกไงวะเพิ่งตื่นนะฮะ ผมว่าคนแข่งนะเขาต้องแบบมือสั่นไงเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยนะครับผมปรับให้ใช้ได้แต่ปืนป๊อกแป๊กฮะปิ้วปิ้วปิ้ว ไปดูกันนิดนึงท่านผู้ชมแต่ละคนนะครับมีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยโอ้โหแต่งตัวตึงๆกันทั้งนั้นคุณผู้ชมไม่นานครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าใครคือผู้ชนะและเป็นสมาชิกแคนดมโมคนแรก แค่คิดก็สนุกแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีครับน้องๆตอนนี้ได้ยินเสียงผมใน Discord อ่ะเดี๋ยวผมปิดเสียงใน Discord ด้วยดีกว่าเดี๋ยวจะไป stream snipe กันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะผมปิดเสียงใน Discord แล้วเอาละครับผมตอนนี้ทยอยลงกันไปแล้วนะครับกระจายกระจายกันลงครับผมบอกเลยแอบได้ก็แอบครับผมหมดอย่างนี้นี่ดูชื่อก่อนพีสุดหล่อเฮ้ยพีหล่อสุดนี่ตึงตึงอุ้ยอุ้ยเจอคนอุ้ย ว่าไงน้องพีเอาหนีไอ้คนนี้ต้องหนีนะ อุ้ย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 ระวังหัวนะฮะระวังหัวกันด้วยนะฮะว่ะล่าว่ะไอพี่หล่อสุดมันล่าว่ะเอาหาของเหมือนกันแน่รู้ว่าดูอยู่ เอาไปดูคนอื่นบ้างตอนนี้เนี่ยยังอยู่กันครบนะครับยังไม่มีใครบวกกับใครอุ้ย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 ว่าไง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 สัจจิว่าไง สัจจิอุ้ยสัจจิวิ่งฮะสัจจิวิ่งเลยไม่ทำแล้วอาหารนะวิ่งหนีดีกว่า ตั้งหลักก่อนซันจีบอกตั้งหลักก่อนใจเย็นๆอุ้ยเหลือ45แล้วฮะตายไป3มาต้นกล้าไปแล้วนะฮะโอ้ต้นกล้า โอ้โห นี่ว่ายน้ำเลยเหรอ นี่ เล่นฉลาดมันต้องอย่างนี้ผมไม่ได้ต้องการคนที่เล่นเก่งแต่ผมต้องการคนที่หัวหมอฮะ ชอบ ว่ายน้ำมาเลยใครก็ไม่อยู่บนบกไปซ่อนเดี๋ยวเขาว่ายน้ำมาซะเลยฮะชอบฮะชอบชอบชอบโอ้โห กัจจี ดูไปเรื่อยท่านผู้ชมนะผมพยายามนะครับผมเก็บภาพให้ครบนะฮะ อุ้ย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 คนนี้ฆ่าไปแล้วไงคนนี้ฆ่าไปแล้วไงเฮ้ยว่าไงมีโคโน่ฮะว่าไงต่อ ว่าไงต่อ อุ้ยตึงตึงฮะอุ้ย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 โอ้โห step ดี step เล่นดีกูเยอะเลยทำไมไม่อยู่ clan กูวะ แต่ step นี้ ยังไงฮะคู่นี้ ยังไงครับผมเราเอาละ โอ้โหแม่ง step นอนยิง ว่าไง ไม่มี step นอนยิงด้วยมา อุ้ยหลังโอ้หลังเข้าอ่ะ ทะเลาะกันแทบตายฮะสปีดเอาไปแดกฮะ นี่โชว์เด็กมาโชว์ของเด็กมาโชว์ของโธ่ซันจิ มึงให้รู้มากนะ ดูไปเรื่อยคุณผู้ชมโอ้ยคนนี้มีกางเกงฟ้าด้วยท่านผู้ชมดูดิเชื่อของเขาดูรวยผมเยอะเลย อันเน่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 ย่อย่อย่อโอ้ยแอบสุดฮะมันต้องอย่างนี้เกม Free Fire หรือว่าเกม Battle Royale เนี่ยนะครับจริงๆมันคือเกมแนวเอาตัวรอดถ้าเราเล่นโดยใช้หัวสมองเนี่ย ใน PUBG เนี่ยเขาจะมีกฎกินไก่ฮะแต่ใน Free Fire เนี่ยกฎ Booyah และสปีดเก็บไป3ฮะตอนนี้เขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่ kill เยอะที่สุดนะตอนนี้นะที่เหลือเนี่ยก็จะมีคนละหนึ่งนะครับคุณ IR สามีแตงแต่หูสปีดกดไป3ใช้ได้ใช้ได้แต่อย่างที่บอกครับกด kill ไม่เกี่ยวคุณจะ kill เป็น100ตัวแต่ถ้าคุณไม่ได้ที่หนึ่งก็เท่านั้นนะ อุ้ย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  หลังก็มีนะหลังก็มีนะหลังก็มีนั่นน่ะหลังก็มีนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสัจจิสัจจิ สัจจิว่าไงสัจจิ สัจจิไว้ ตายเรียบร้อยฮะสัจจิไปไม่รอดครับน่าจะไม่มีของฮะ โอ้ยตรงนี้โอ้ยแล้วโดนสักทองเก็บไปครับผมเอาเลยฮะแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับผมไซโยฮะคุณไซโยแต่งตัวโคตรตึงเลย แต่งตัวตึงมากฮะ เขาน่าจะมี ice wall เยอะไหมคนนี้นะครับสำคัญนะ ice wall สำคัญมากนะฮะโอ้ยแม่งมีเยอะจัดนะดูดิ ไม่กดเล่นแล้วอะล่าสุดอะ kill ไป2แล้วนะคุณไซโยนะครับโอ้นี่ก็บวนอยู่ฮะ กูเจอด้านหน้าว่าไงจะบวกเลยเหรอเอาแล้วเจอกับพ่อหนุ่มสักทองฮะว่าไงกระโดด step ไม่โคตรดียังไงฮะตึงกันอยู่ยังตึงกันอยู่นะมาดิมาดิเอาดิ อุ้ยอุ้ยระวัง โอ้โหเรียบร้อยสักทองแม่งเดื จ้าคุณผู้ชมไอ้หนุ่มสักทองเนี่ยมันเอาเรื่องนะทำเล่นไปนะทำเล่นไปนะตอนนี้เหลือ24คนแล้วนะคุณผู้ชม24คน นี่นะคนนี้ยังไม่ยิงเลยนะยังไม่ kill เลยอย่างที่บอกครับไม่เน้น kill อยู่แล้วนะครับเราเน้นกด Booyah ฮะคุณจะเล่นขอบวงหรือคุณจะไปหาที่แอบที่ซ่อนเนี่ยนะครับก็ กลยุทธ์ของคุณเลยอุ้ย ไม่เห็นนะ แต่งเป็นต้นไม้อะไม่มีใครเห็นหรอก ผมเอาใจช่วยทุกท่านนะครับผมบางคนเขาก็เล่น safe เลยนะคือไม่ออกไม่โผล่ไปให้เห็นนะครับ โอ้แต่คนนี้บวกยับฮะคนนี้แม่งบวกยับเลย นี่ มึงยิงกับใครอ่ะอ๋อซ้อมฮะซ้อมมือ อ๋อซ้อมมือ อุ้ยอุ้ยหลังอะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับเอาไปกินเลยสำหรับซันซิกฮะซันซิกได้ไป3แล้วนะฮะมีหลายๆคนที่น่าจับตามองจริงๆครับคุณสปีดอุ้ย โอ้โหดู step โอ้โหแล้วก๊อตจิมาแจมฮะว่าไง ก๊อตจิมาแจมนะจากไกลๆนะว่าไงก๊อตจิ โอ้ เจ้าหัวนะเขาเจ้าหัวเรียบร้อยฮะโดนก๊อตจิเก็บไปคุณสปีดทุบต่อไปแล้ว ก๊อตจิเล่นดีฮะเล่นดีฮะทำถูกนะทำถูกนะครับคือผมไม่ได้หาคนที่ kill เยอะที่สุดผมหาคนที่เป็นผู้ชนะอะไรที่มัน safe ได้ก็ควร safe นะครับ โอ้ฮะ ชัดอัพออกมาดิ ยังไงครับ โอ้ยชัดอัพว่าไงชัดอัพว่าไง ตอนนี้เจอกับดูเหล็กนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับอุ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ย คู่นี้มันนะ โหระเบิด ice wall กันเละเทะฮะตอนนี้ โอ้วันนี้จะมีคนชนะไหมฮะ โอ้ยนั่นไงเรียบร้อยครับดูเหล็กครับโอ้โหเข้มจริงๆฮะคนนี้เข้มมากครับดูเหล็กตอนนี้3 kill เข้าไปแล้วนะครับผมพอๆกับซันซิกเลยตอนนี้ซันซิกเนี่ยก็ safe แล้วนะฮะเจอด้านหน้าหนึ่งตัวเขาเลือกที่จะไม่ปะทะนะฮะเลือกที่จะโดดเข้าบ้านไม่รู้เมื่อกี้เขาเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้เหลือแค่21คนครับผม อุ้ยเอาละฮะ อีกหนึ่งแมตช์ใหญ่ครับผม มาโชว์ว่าไงโอ้โหไปเลยน้องก๊อตจิกู แล้วน้องก๊อตจิผมไปเลยครับผมมาดูคุณสามีแตงกันหน่อยครับผมทำให้คุณแตงภูมิใจนะคุณไออาร์สามีแตงนะครับเดี๋ยวฮะดูหลายๆคนครับผม กล้องจับไม่ได้มันจะต้องกดอีโมใส่เหลือจะเชื่อเฮ้ยอยู่ตรงกลางนี้จะดีเหรอคุณโคซี่ดีเหรออยู่ตรงกลางแบบนี้ผมไปหาบ้านอยู่หรือไปหาหลบอะไรคือต้องเข้าใจว่า Free Fire เนี่ยนะครับเป็นเกมที่ texture รวมถึงการเนินหรือพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้รายละเอียดดีเท่ากับเกม Battle Royale อื่นเนี่ยผมว่าอยู่ตามบ้านเนี่ยผมว่า safe กว่าอันนี้ในมุมผมนะตอนนี้เหลือ16คนแล้วครับคุณผู้ชมครับ DNA เอาแล้วไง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 เอาไปอีกหนึ่งหัวครับ DNA เก็บไปครับผมไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะดูไปเรื่อยนะครับ คุณไซโยฮะนี่เล่นขอบๆกันหมดเลยนะเอาแล้วไงเจอแล้วไง ว่าไง ว่าไงคุณไซโย อ๋อสามารถใช้ลูกซองได้เหรออ๋อเหรอตอนผมตั้งผมไม่รู้ว่าใช้ลูกซองได้ด้วยฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วครับมาแล้วฮะเอาแน่ฮะ เอาแน่ฮะอย่างงี้วิ่งคนนั้นเขาวิ่งออกไปเลยนะเขาวิ่งออกนอกวงไปเลยอะมาแล้วนี่ไง ว้าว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 หน้าบุกกันอยู่ว่าไงว่าไงหลอยฮะหลอยฮะ โอ้โห สะบัดเข้าหัวดอกเมื่อกี้ เอา save เว้ย save เว้ย อุ้ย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 เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงช่วยลุ้นวะ โอ้ยแล้วเขาต้องเข้าวงด้วยนะครับคุณชื่อญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ โอ้โดนแล้วโดนแล้วชื่อผมลุ้นไปเขาอะ เอาเวรกรรมเสียเปรียบสุดๆเรียบร้อยครับผมเสียเปรียบฮะเมื่อกี้แต่ผมอึ้งช็อตที่เขาแบบสะบัดมาเข้าหัวจริงนะตอนนี้ไซโยฮะมาแรงมากนะครับผมเก็บไปหลายคิวเลยตรงนี้ก็มีบวกกันครับผมมิกก๊อตฮะ โอ้ด้านหลังก็ยิงฮะมิกก๊อตก็วิ่งฮะบอกกูไม่สนนะมึงยิงก็ยิงไปกูจะวิ่งฮะคนนี้อยู่ในบ้านแล้วนะฮะขอบกันหมดนะสังเกตนะ ว่าไงโอ้โหเรียบร้อยเลยพ่อหนุ่มสักทองไปเลยโอ้โหเสียดายอะ ว่าไง พื้นที่ได้เปรียบนะเพราะว่าตัวเองอยู่ในวงด้วยนะครับบวกกับตัวเองอยู่ที่สูงเอาละครับจะโผล่ไปยิงไหมไม่เอาแม่งเอ้ยมีเวลามากดอีโมกูเหลือเชื่อบวกกันแน่ครับด้านหน้านั่นไงฮะ เกือบน็อกฮะโดนไปน่าจะ160 170ได้นะเมื่อสักครู่นี้แล้วจะเข้ายังไง ว่าไง เอามาดิ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหมือเร็วมาก โอ้โห หันมาสวนครับผม หันมาสวนเลยครับผมคนนี้เล่นดีมากผมคิดว่าไงเขาก็ไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้แล้วหันมาสวนครับผมแล้วเอาไปได้อะฝีมือแต่ละคนนี่ไม่ใช่เล่นๆนะคุณผู้ชมแล้วคนเก่งขนาดเนี้ยไม่อยู่แคนผมซึ่งหัวแคนเก่งกว่าไง <laughs> ดักไหมครับเหลือแค่6คนแล้วตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไง เชื่อผมตื่นเต้นแทนเขา ผมตื่นเต้นแทนเขาดูมุมอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้พยายามที่จะเข้าวงกันทุกคน อยู่ด้านล่างฮะน่าอยู่ด้านล่างเลย เหลือ5คนนะผู้ชมตอนนี้เชื่อมาผมตื่นเต้นแทนวะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเอาละเอาละ อุ๊ไม่เรียบร้อยเลย อย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าตายวงอ่ะไม่หรอก ต้องปั๊มครับต้องปั๊มครับผมว่าไงว่าไงพ่อหนุ่มชาวไร่ว่าไงเอ้าชิบหายปาระเบิดอัดตัวเองเหลือจะเชื่อฮะ เอาละครับวงบีบแล้วฮะวงสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม แล้วไปไงอะคนนี้ไปไงอะอ๋อโอเคด้านซ้ายออกได้ฮะ4ครับ เหลือแค่4คนสุดท้ายครับตอนนี้มาแล้วครับมีคนวิ่งฮะ มาแล้วครับ นั่นแหละครับเห็นกันแล้วฮะ ด้านบนขวาเข้ามาคือตอนนี้โอ้โห ว่าไงครับ ว่าไงครับ3ทิศ เฮ้ย เฮ้ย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 ชิบหายใคร โอ้โห โอ้โห คุณวิชพีครับผมขออนุญาต add เพื่อนก่อนครับ kill ไป3ครับมีคน kill เยอะกว่าเขาเยอะนะมีคุณมาร์ชโชเนี่ย7 kill เก่งฮะเก่งกันทุกคนครับผมคุณวิชพีฮะนี่คือที่หนึ่งของเราในวันนี้ครับผม เก่งกันมากครับเก่งขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่แคนผม นี่เป็นหน้า Discord นะครับผมฮัลโหลครับคนไหนคือวิชพีแต่ผมดูชื่อก่อนนะผมไม่อกี้สนุกมากครับผมดูไปนี่คือเยี่ยวผมจะเล็ดฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาวิชพีก่อนตอนนี้ผมปิดแชทในดิสเอาไว้นะครับเพราะว่าคนเยอะมากเจอแล้ว add ยนลูกแคนให้เขาหน่อยนี่ครับคือโฉมหน้าผู้ชนะนะครับผมคุณวิชพีเดี๋ยว add ยศให้นะฮะเมื่อกี้ทุกคนเก่งมากนะครับขออนุญาตผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับสุดยอดกันมากๆมีคนนึงอ่ะที่ kill ไป7คนอ่ะเก่งเก่งโอเคครับผู้ชมตอนนี้ผู้ชนะของเราคือน้องพีนะครับผมน้องพีอายุเท่าไหร่ครับ
14ครับผม
อายุ14ทำไมเล่น Free Fire เก่งจังอะได้ที่หนึ่งเลยนะเราอะ
ครับผมก็แบบแคมป์ไปเรื่อยๆ ครับแล้วค่อยยิงเอาท้ายวงครับผม
เก็บ ice wall มากี่ลูกอยากรู้
ผมเก็บไว้แค่ลูกเดียว
มึงมีลูกเดียวเหรอ น่าจะตอนที่น้องพีกระโดดวงสุดท้ายครับแล้วสะบัดไปโดนหัวคนใช่ไหมเท่าที่พี่เห็น
ใช่ครับผม
เหมือนสะบัดไปโดนหัวแดงเถือกเลยหัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเก่งกันทุกคนนะอย่าแบบน้อยใจว่ะพี่ปิมเก่งครับเก่งกันมากนะครับผมได้ออกคลิปกันแบบทั่วถึงน้องพีตอนนี้มี clan อยู่ไหม
ออกแคนแล้วครับ
อ๋อออก clan แล้วใช่ไหม อย่างนี้พี่เชิญเข้า clan เลยได้เปล่า
ได้เลยครับผม
โอเคโอ้โหอยู่ rank อะไรเนี่ยพิมพ์อยู่ rank อะไรเนี่ย
แดงแดงครับ
<laughs> อ่ะนะครับน้องพีฮะชื่อในเกม Wish P นะครับผมเป็นสมาชิกคนแรกนะครับผมของแคนเชิญแคน
เข้าได้แล้วครับผม
โอเค ลูกแคนคนแรกของ แคนดมโมะนะครับผมคือน้องพีชื่อในเกม Wish P Bomber ส่วนท่านอื่นๆนะครับผมที่ยังสนใจเดี๋ยวเราก็จะมีการคัดรูปแบบนี้ก็คือการโดดร่มนะครับผมหาผู้ชนะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอจนจบเลยส่วนใครที่อยู่ในดิสก็ครั้งหน้าเนอะไม่ต้องเสียใจกันนะจ๊ะเหมือนเดิมใครที่สนใจอยากจะเติมเกม Free Fire The Hunt Shop add ไลน์ไป วันนี้ขอบคุณมากครับเจอกัน